ก็ นู่นครับ โอเคครับตอนนี้เราออกจาก ย่าโมแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปผาสามเกลอนะครับ อีกประมาณ80 กิโลฮะห่างจากที่นี่ ตอนนี้กำลังเข้าไปผาสามเกลอนะครับผม GPS บอกว่าอีกประมาณ7 กิโล เข้ามาก็จะเป็นทางแบบนี้ ดูดิ เหมือนฝนจะลงอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นก้อนเมฆฝนหรือเปล่า ถ้าเมฆฝนนี่ โอ้งานหยาบเลยนะ ตรงนี้ก็เป็น ทางดินแดงธรรมดานะไม่มีอะไร ใช่เหรอ GPS สุดที่ป่ายูคานั่นน่ะ GPS สุดแค่นั้น ใช่เหรอวะ แต่ทางอย่างนี้ ไม่อยากคิดสภาพตอนฝนตกเลยวะ ไงล่ะ GPS ถูกทางด้วยว่ะ จะมีแค่เนินสองเนินนะครับมันเป็นดินทรายอะไรเงี้ย แล้วก็โอ้ย แล้วก็เป็นก้อนหินก้อนใหญ่เลยดักอยู่ โอ้ย นะ หยอดได้หยอดนะครับ <laughs> อย่าว่าพลังเหมือนผม ป๋าสวัสดีครับ ผาสามเกลอไปทางไหนฮะ
เนี่ยนี่
เลี้ยวขวาเหรอครับ
เออ
เลี้ยวขวา
เนี่ยโอ้สวย
สวยนะ
หมาคนเดียว
คนเดียวครับ อนาคตจะพัฒนาเป็นลานกลางเต็นท์นะผมดูแล้วอ่ะเนี่ยมีห้องน้ำห้องอาบน้ำ เนี่ย บ้านพัก ห้องน้ำจุดนั่งเล่นหลายๆอย่างครับ โอเค ขณะนี้นะครับผม ขณะนี้เป็นเวลา 5:16 น.ท้องฟ้ามืดครึ้มเห็นไหม ฝั่งนี้ขาว ฝั่งนี้มืดเลย ทำท่าฝนจะตกเนี่ย ฮึ่มฮึ่มฮ่ำฮ่ำมาเนี่ย ตกแล้วครับทุกคนตกแล้ว สาดด้วย สวัสดีตอน 7 โมงนะครับ ตั้งใจว่าจะถ่ายแสงแรกให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าตรงนี้วิวมันสวยมากเลย เป็นบนเขื่อน แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกนะฮะ เมฆเยอะมากเลย มองไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ผมมั่นใจว่าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้น แต่เมื่อคืนฝนตกจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆแล้วกันก่อนผมกลับ ตอนนี้เก็บเต็นท์แล้ว เดี๋ยวเก็บเสร็จก็จะลงเลยแล้วครับ และ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ข้างล่างนะครับ เป็นเขื่อนลำแซะนะฮะ ที่นี่ครับ ผาสามเกลอ อำเภอคอนบุรีนะฮะ สวยมาก ตอนเช้าบรรยากาศดีมาก จากจุดนี้ ก็จะเป็นหน้าผาลงไป ก็นะครับทุกคน เรา ถัดจากผาตรงนั้นมาแล้วก็มาตรงนี้ต่อ มีหลายผานะ แต่ว่า เรียงๆกันไปอ่ะ ต้องเดินดูนะครับ อุ้ยสวยอ่ะ แบบ เป็นแลนด์มาร์คสวยมาก เป็นจุดถ่ายรูปที่โอเคนะ สวยเลยอะ ตามหน้าผา บรรยากาศดีนะครับ เช้ามาน่าจะประมาณ 25 องศา ตอนนี้ก็8 โมงพอดี เรากำลังออกจากผาสามเกลอนะฮะ เรียบร้อย ไป เดินทางกลับบ้านกัน